สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ FPL Seankangsnam นะครับ คะแนน week ที่แล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ของผม คะแนนก็ ใช้ได้นะครับ กลางๆ6463นะครับ 3 กัปตันทาร่าก็ยังเข้าอยู่นะครับ ยิง 2 ลูกนะครับ โบนัส 3 นะครับ ก็ 30 คะแนนครับ ดีกว่าพาเมอร์นะใครไปพาเมอร์นี่ 2 คะแนนนะครับ กัปตันก็ช่วยได้เยอะนะครับ อันนี้ก็บูโน่มายิงอีกลูกหนึ่งนะครับ ก็ดึงขึ้นมานะครับเปโดนะครับ ถือมานานแล้วเปโดเนี่ยยิงกว่าจะยิงนะครับผม ส่วนอันดับก็ นะครับ อันดับประเทศไทยก็ 91 นะครับ overall 12,000นะครับผม <coughs> มาดู ตารางนะครับ อาทิตย์นี้จะไม่มีลิเวอร์พูลนิวคาสเซิลนะครับ ไปชิงนัดคาราบาวคัพนะครับผมก็มีเอเวอร์ตันเวสต์แฮมนะครับอิปสวิชนอตติงแฮม แมนซิตี้ไบรตันนะครับเซาแธมป์ตันวูฟนะครับบอร์นมัธเบรนท์ฟอร์ดอาร์เซนอลเชลซี ฟูแล่มสเปอร์นะครับเลสเตอร์แมนยูนะครับคู่สุดท้าย นะครับ อาทิตย์นี้ก็ไม่ได้จัดตัวอะไรมากนะครับ ก็ มี ผมมี สามตัวแล้วเนาะลิเวอร์พูลสามตัวที่ไม่ได้ลงอยู่แล้วนะครับ ก็เลย เอาเปลี่ยนอเบโตไม่ใช่เบโตEDI นะครับออก แล้วเอาอีวานิสันลงมานะครับ ส่วน แดงโก้ก็ยังเอาไว้อยู่นะครับ อยู่ที่แรกก็จะเปลี่ยนเป็น เซเมนโยเหมือนกันแต่ก็ เก็บไว้ก่อนนะครับ เก็บไว้ก่อนเผื่อ ต้องหมุนอีกหลายรอบนะครับ ก็เลย ก็ตัวยังคงลงครบนะครับ ก็เลยโอเคนะครับ ส่วน กัปตัน นะครับ กัปตันก็จะเป็นบูโน่นะครับ อาทิตย์นี้เจอเลสเตอร์นะครับบูโน่เพิ่งยิงจุดโทษมา 2 ลูกเนาะแล้วทีนี้มา เจอเลสเตอร์นะครับก็คือวันจันทร์ ก็น่าจะโอเคนะครับ ส่วนรองกัปตันก็เป็นเบโต้นะครับของ เอเวอร์ตันนะครับผมกองหลังก็มีเดโลมาลาซูอุยนะครับของแมนยูนะครับลายาเจอเชลซีนะครับผม จะไปโดเจอแมนซินะครับ ก็ตัวยังพอลงนะครับ ก็ยังเหลือถ้าเกิดว่าไม่ได้ลงก็ยังมีแอนเดอร์สันสำรองตัวหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับผมมาดูราคาที่กำลังจะขึ้นกันนะครับ ก็ น่าจะขึ้นก็จะมีแอนนานะครับ เคอร์เคสนะครับจอเปโดกาเบรียลนะครับมินเทคพิกฟอร์ดวิซ่าไมโครเลนโค มิเลนโควิดนะครับเฟกเคน ส่วนเทรน ตอนนี้กองหน้านะครับจะมาที่ ฮาแลนด์กันเยอะนะครับ จากอิซักมาฮาแลนด์มาวูดนะครับ เยอะนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่า week นี้ไม่ได้เตะเนาะอิซัก แล้วก็กองกลางนะครับจากพาเมอร์ไป มาเฟอร์นันเดสกันเยอะเลยนะครับ ดูเส้นท่อใหญ่เลยนะครับซาร่ามาเฟอร์นันเดสนะครับ เพราะว่า อันนี้น่าจะเป็น ทีมสัปดาห์แน่เลย <laughs> กอร์ดอนนะครับ อะไรก็มาเฟอร์นันเดสหมดเราเจอเลสเตอร์นะครับ งานง่าย ง่ายจริงไหมไม่รู้นะครับสำหรับแมนยูนะครับอาโนนเจ็บนะครับ ตอนนี้ก็ไป อิตนุรินะครับ หลังวุบ นะครับ ก็ไปเยอะนะครับ ไปเอน่าไปวิลเลียมกวาดิโอนนะครับมิเลนโควิดเคอร์เคสนะครับมูนูสก็ยังมาดูเลยนะครับ ต่อมานะครับผู้รักษาประตูเบเกอร์ก็มาที่ซิลนะครับ เหนียว คะแนนดีนะครับซิลของนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ย นะครับดูบักก้า มาตินเนสเฮนเดอร์สันมาหมดเลยนะครับ ส่วนผู้จัดการทีมวันนี้นะครับ จากสล็อตมานูโน่นะครับผมมานูโน่ ไปมอยบ้าง นะครับเปเรล่าบ้างอโมลินบ้างนะครับเอเลโอล่านะครับกวาดิโอล่าบ้างนะครับผม ก็ วันนี้จะมาเร็วไปเร็วนะ <laughs> ก็จะมีอีกอันหนึ่งนะครับ อีกอันหนึ่งใน Twitter เดี๋ยว ไม่ใช่อันนี้ นี่นะครับ Project Point นะครับของ ล็อบที FPL นะครับ ก็เนี่ยนะครับ clean sheet นะครับ เอเวอร์ตันเจอเวสต์แฮมนะครับ โอกาสก็ ไม่ใช่สิ ถูกแล้วนะครับเอเวอร์ตันเวสต์แฮมนะครับ clean sheet เอเวอร์ตันมากกว่านะครับผมส่วนอิปสวิชนอตติงแฮมฟอเรสต์น่าจะโดนนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับผมแมนซิตี้นะครับ project score นี่ 2.0 เลยนะครับ เยอะมากครับ คนบางคนก็จะกัปตันฮาแลนด์กันนะครับ ก็บอร์นมัธนะครับ 2.15 นะครับ เยอะเซาท์แฮมป์ตันเจอวูฟนะครับนัดนี้ก็น่าจะเป็นของวูฟนะครับ โอกาสนะครับผมส่วนคืนวันอาทิตย์ ก็อาร์เซนอลเชลซีนะครับ อาร์เซนอลมากกว่านะครับ โอกาสที่จะทำสกอร์ clean sheet มากกว่านะครับฟูลแลมสเปอร์ ฟูลแลมก็มีโอกาสมากกว่าสเปอร์นะครับเพราะเตะในบ้านนะครับเลสเตอร์แมนยูก็เป็นแมนยูที่มากกว่านะครับผม โอเค ส่วนผมกัปตัน ใครแล้วนะบูโน่นะครับรองกัปตันเบโต้นะครับ ถ้ามีฮาแลนด์ก็ เห็นส่วนใหญ่เขาก็ไปฮาแลนด์กันนะครับ ยังไงก็ลองพิจารณาดูนะครับผมว่าฮาแลนด์มันฟอร์มไม่ดีช่วงนี้ก็เลย ผมไม่ได้เอามาด้วยผมมีบูโน่ผมก็เลยกัปตันบูโน่นะครับ โอเคครับ ขอให้ทุกคนโชคดีกับเกม week 29 นะครับผม สวัสดีครับ